ไก่นรก ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ นั้นฟังพี่บอมพูดมานั้นก็เออ ก็ว่าเออมันก็เห็นในแชทจริงๆ ซึ่งตัวนักกีฬาแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเอ็ดครก น่าจะโดนสักปาบนะมึง นรกบนบ้านมีอีกตัว หัวไก่นรก นรกหัวแตก นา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  เว้ยมันอย่างนี้เลยเหรอเกินไปเปล่า เข้าใจครับผมเป็ดน้องทุกวันเค ฝึกงัดเมืองแน่ๆแบบนี้ ต้องงัดดิพี่ยัดครก เมืองเมื่อวานไปเล่นมาก็แบบไปหาแผนไม่ได้เล่นเลยไม่เห็นเนาะ ถ้าถ้าไม่มีคน ถ้าไม่มีคนจำพวกที่พิมพ์ว่าทีมอื่นนะพี่ แชทมันจะดีขึ้นมากเลยเว้ยแบบ อย่ามันมันถ้ามันไม่มีอ่ะเข้าใจใช่ปะ แชทมันจะแบบ โคตรดีอ่ะ มันนี่มันก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละครับว่า เกม นรกโดนไฟตัวเอง กูยิงไปกำหมัดไปป่ะนะ ที่ว่าเขา นรกรถคว่ำเหรอ นรกมาดิ นรกหมอบด้วย <laughs> ตาม ติดคำนี้ไปแล้วหว่าใครมันเอามาปลูกในหัววะ พี่เจมแน่เลย เออตอนเบี้ย stream นี่คือ มาดูเด็กเด็กกระโปรงเล่นเหรอ <laughs> เอาพี่เหรอ พี่เอามาดูเด็กกระโปรงเล่นเหรอ นรกมีคนดาว สงสารน้องว่ะเฮียดาวสองรอบ แต่พี่จะบอกว่าพยายาม เข้าไปอ่านมันบั่นทอนอ่านแต่อ่านดีๆแน่นอนพี่ออมแต่มันบางบางครั้งเวลาเราไปดูช็อตที่เราแชมป์อย่างเงี้ยเข้าใจปะ คือนั้นไม่ค่อยเข้าไปดูช็อตที่นันตายแล้วตายตายแบบอ่อนๆอ่ะเข้าใจปะพี่ออม มันจะเข้าไปช็อตที่นันกำลังจะแชมป์ แบบ พอนันแข่งจบอ่ะนันจะรู้ว่านันแชมป์ไม่แชมป์ถูกป่ะพี่ นันก็จะเข้าไปดูช็อตอย่างนั้นครับแต่ แต่พอเจอแบบเมนที่แบบ ตายตายไปดิอะไรเงี้ยพี่เข้าใจว่าผม มันมีเว้ย ซึ่งแบบมันไม่รู้เว้ยมันไม่รู้ว่ามันจะมีแค่อย่างนั้นแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าแบบมันเป็นอย่างนั้นก็ ก็ ไม่เป็นไร แต่นี่นั่นก็ มันก็ไม่ได้มองคนพวกนั้นตั้งแต่แรกแล้ว พี่อยู่ตรงไหนของสงขลาพี่นันพี่อยู่คูเต่าครับคูเต่า อย่าว่ายิงใครวะน่าไม่รู้ ไม่รู้ อย่าเลยอย่าทรมาน กันด้วยการ แข่งให้ตาย มันแปลกๆนะพวกแบบนั้น แล้วอะไรอ่ะแปลกๆเออเออ อย่าไปสนครับมีคนให้กำลังเยอะแยะอีใช่ใช่ใช่ เอ้ยอ่าน้องมานี่มา ทีหลังก็เธอจะได้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย